สวัสดีครับ พวกเราปั๊กสตูดิโอและหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Faster ฝังแค้นระห่ำนรก เป็นเรื่องราวของไดเวอร์ คนขับรถให้กับโจรปล้นธนาคาร แต่ทว่าเขากลับโดนหักหลัง และพี่ชายก็โดนฆ่าอีก แถมตัวเขายังถูกจับได้ และถูกจำคุกเป็นเวลา 10 ปี เมื่อพ้นโทษออกมาไดเวอร์ก็ได้ออกตามล่าคนที่หักหลัง และฆ่าพี่ชายของเขา และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร จะสนุกและมันขนาดไหน ไปรับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมาที่คุกแห่งหนึ่ง ตอนนี้ได้มีชายที่ชื่อว่าไดเวอร์ที่กำลังจะถูกปล่อยตัวออกมา ซึ่งไดเวอร์เขาติดคุกข้อหาปล้นธนาคาร และถูกจำคุกเป็นเวลา 10 ปี และวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่ไดเวอร์จะอยู่ในคุก เมื่อถึงเวลาผู้คุมได้พาไดเวอร์ออกมา เพื่อเตรียมตัวออกไปรับอิสรภาพ ระหว่างที่เดินออกมาจากห้องขังไดเวอร์ก็โดนนักโทษคนอื่นๆ ตามด่าอยู่ตลอดทาง เพราะระหว่างที่อยู่ในคุกไดเวอร์นั้นได้ฆ่านักโทษคนอื่นๆไปหลายรายทำให้นักโทษคนอื่นๆนั้นโกรธแค้นเขา แต่ไดเวอร์เองเขาก็ไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อน เมื่อถูกหาเรื่องเขาก็พร้อมสู้ตลอดเวลา แต่พวกนั้นมันดันอ่อนกว่า จึงโดนเขาสู้กลับจนตาย เมื่อเดินออกมาจากห้องขังไดเวอร์ก็ได้เปลี่ยนเสื้อผ้า และเก็บของจำเป็นที่เคยฝากไว้ จากนั้นเขาก็เดินออกจากคุกไป ซึ่งไดเวอร์ได้เดินไปที่ที่หนึ่ง ซึ่งมีคนได้เตรียมรถไว้ให้เขาแล้ว เมื่อขึ้นไปบนรถไดเวอร์ก็ได้แปะรูปถ่ายเขากับพี่ชาย ไว้ตรงที่กันแดดก็เพื่อเพิ่มความแค้น เมื่อแปะเสร็จไดเวอร์ก็เช็คของ ซึ่งในนั้นก็มีปืน และรายชื่อคนที่ไดเวอร์ต้องไปฆ่า ซึ่งระหว่างอยู่ในคุกไดเวอร์ก็ได้ติดต่อกับคนที่ชื่อ RG และเขาก็ได้จ้าง RG ให้สืบหาคนที่หักหลังเขา และฆ่าพี่ชายของเขา และ RG เนี่ยก็ได้เตรียมรถและปืนไว้ ในวันที่เขาได้ออกจากคุก เมื่อเห็นข้อมูลศัตรูคนแรกที่ต้องฆ่าไดเวอร์ก็ตรงไปที่ทำงานของศัตรูคนนั้นทันที เมื่อไปถึงไดเวอร์ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง เขาเดินไปที่โต๊ะชายคนนั้น แล้วยิงแสกหน้าจนชายคนนั้นตายคาที่ เมื่อฆ่าเสร็จไดเวอร์ก็ได้มองไปที่กล้องวงจรปิด และเดินออกมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และหนังก็ได้ตัดไปที่ห้องน้ำร้างแห่งหนึ่ง ตอนนี้ได้มีชายวัยกลางคนที่แต่งตัวค่อนข้างโทรมกำลังยืนรอซื้อยาอยู่ ซึ่งทีแรกคนส่งยาจะไม่ขายให้เขา เพราะกลัวว่าเขาจะเบี้ยวไม่จ่ายตังค์ แต่ว่าชายคนนั้นด้วยความที่อยากเสพยามาก เขาจึงหยิบแบงค์ที่ยับยุยี่ออกมา และจ่ายค่ายา แล้วนำมันไปเสพบนรถอย่างเคลิบเคลิ้ม เมื่อเสพยาเสร็จชายวัยกลางคนคนนี้ก็ได้เดินทางไปยังสถานที่ที่ไดเวอร์ยิงคนตาย นั่นก็เพราะว่าชายวัยกลางคนคนนี้เขาเป็นตำรวจชื่อว่าคอปและกำลังจะเกษียณในอีกไม่กี่เดือน เมื่อคอปไปถึงที่เกิดเหตุก็ได้มีนักสืบหญิงคนหนึ่ง เดินมาหาคอปพร้อมบอกให้คอปอย่ามายุ่งกับคดีของเธอ แต่คอปก็ไม่สน เขาพูดไปนิ่งๆว่าทำไม ผมจะทำ เมื่อนักสืบขัดเขาไม่ได้ นักสืบหญิงจึงพาคอปไปเช็คดูกล้องวงจรปิด และนักสืบหญิงก็ได้วิเคราะห์สถานการณ์ให้คอปฟัง ด้านคอปเขาก็แค่นั่งฟังเฉยๆแถมไม่ได้ช่วยดู และไม่ได้เสนอความคิดเห็นอะไร ตัดไปที่ไดเวอร์ เมื่อฆ่าศัตรูคนแรกเสร็จไดเวอร์ก็ได้ไปหา RG เพื่อเอาข้อมูลศัตรูคนอื่นๆ เมื่อไปถึง RG มันก็ถามหาเงินก่อนเลย ว่าไดเวอร์ได้เอาเงินมาด้วยไหม ถ้าไม่มีเงินมันจะไม่ให้ข้อมูล ไดเวอร์จึงยื่นเงินให้ RG แล้วถามหารายชื่อศัตรูของเขา แต่ RG มันก็ได้พูดกับไดเวอร์ว่า ตอนนี้ราคามันขึ้นแล้ว ถ้าอยากได้รายชื่อที่เหลือก็ให้จ่ายเพิ่มมาอีก ไดเวอร์เนี่ยก็ทำหน้าไม่พอใจ อาจีมันจึงเรียกลูกน้องตัวล่ำบึกของมันออกมา เพื่อหวังจะขู่ไดเวอร์ แต่พอลูกน้องของอาจีเห็นลายสักที่แขนไดเวอร์ มันก็รีบเผ่นทันที พร้อมพูดว่าหมอนี่มันปีศาจฉันไม่อยากไปยุ่ง นั่นก็เพราะว่าตอนอยู่ในคุกเมื่อไดเวอร์ฆ่าใครได้ เขาจะสักชื่อคนนั้นไว้ที่แขน ด้านอาจีเมื่อรู้ว่าไดเวอร์ไม่ธรรมดา มันก็รีบประเคนรายชื่อคนพวกนั้น ให้ไดเวอร์โดยไม่คิดเงินสักบาท เมื่อได้รายชื่อมาแล้วไดเวอร์ก็ออกตามล่าศัตรูของเขาทันที เช้าวันต่อมาหนังก็ตัดไปยังบ้านของนักฆ่าสุดโหดที่มีนิสัยแปลกๆ ชอบความตื่นเต้นและท้าทายอยู่ตลอดเวลา ซึ่งก่อนที่เขาจะมาเป็นนักฆ่าสุดโหดได้ ชายคนนี้เคยเดินไม่ได้มาก่อน เมื่อตอนที่เขายังเด็ก แต่เขาก็พยายามต่อสู้กับโรคร้ายนี้ จนเดินได้เหมือนคนปกติ และตั้งแต่นั้นมา นักฆ่าคนนี้ก็ชอบหาเรื่องหวาดเสียว และหางานยากๆทำและงานนักฆ่า มันก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเขา แต่ทว่าตอนนี้เหมือนเขาจะถึงจุดอิ่มตัว และเขาอยากหยุดงานฆ่า มาแต่งงานกับหญิงสาวที่เขารักที่สุด ระหว่างที่นักฆ่ากำลังจู๋จีดูดีกับแฟนสาว อยู่ๆก็ได้มีเสียงโทรศัพท์โทรเข้ามา ด้วยความที่น่าจะเป็นงานสำคัญ นักฆ่าจึงจำใจเดินไปรับโทรศัพท์ เมื่อรับโทรศัพท์แล้ว ปลายสายก็ได้สั่งงานให้นักฆ่าไปฆ่าชายคนหนึ่งที่มีฝีมือความโหดไม่ธรรมดา ด้วยความชอบท้าทาย นักฆ่าก็ตอบรับงานนี้ไป เมื่อวางสาย คนจ้างก็ได้ส่งตำแหน่ง และข้อมูลคนที่ต้องการฆ่า ให้นักฆ่าคนนี้รู้ข้อมูล ซึ่งคนคนนั้นก็คือไดเวอร์นั่นเอง เมื่อได้ข้อมูลมา นักฆ่าก็เดินไปเตรียมตัวทันที ด้านแฟนสาวนักฆ่าก็ได้ไปเตรียมอาวุธให้นักฆ่า และดูเหมือนว่าคู่นี้จะเข้าขากันดีทีเดียว เมื่อเตรียมทุกอย่างเสร็จ นักฆ่าก็ได้จูบลาแฟนสาว ก่อนขับรถออกไป และระหว่างขับรถ นักฆ่าก็ได้โทรคุยกับจิตแพทย์ที่เขารักษาอยู่ จิตแพทย์เนี่ยก็ได้ถามนักฆ่าว่ากินยาอยู่หรือเปล่า นักฆ่าก็ได้บอกว่าเขาน่ะหยุดยามานานแล้ว เพราะตอนนี้เขามีตัวช่วยที่ดีกว่ายานั่น นั่นก็คือแฟนสาวสุดที่รักของเขา แถมนักฆ่ายังได้บอกจิตแพทย์ของเขาไปว่า เขาจะทำงานนี้เป็นงานสุดท้าย จากนั้นเขาจะขอแฟนสาวแต่งงาน และไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกัน ไม่นานนักฆ่าก็ได้มาถึงตำแหน่งของไดเวอร์ ขณะที่กำลังซุ่มรอไดเวอร์อยู่ นักฆ่าก็ได้เห็นชายแก่คนหนึ่งที่ไดเวอร์กำลังตามล่า และชายแก่คนนั้นก็กำลังเดินขึ้นห้องพร้อมมีเด็กสาวช่วยถือของ นักฆ่าเนี่ยเขาก็ได้ถ่ายภาพเก็บไว้ และหนังก็ได้ตัดไปที่นักสืบหญิง ตอนนี้เธอได้สืบจนพบว่าคนร้ายคือไดเวอร์ ซึ่งหมอนี่ก็เพิ่งถูกปล่อยตัวออกมา และเขาเคยถูกจำคุกคดีปล้นธนาคารเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ตำรวจคอปที่สงสัยว่าคดีปล้นธนาคารคนร้ายที่หนีไปได้ โดยไดเวอร์เป็นคนขับรถและพาเพื่อนหนี แต่ทำไมเขาถึงถูกจับได้ นักสืบหญิงจึงได้พูดกับคอปไปว่า ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ พูดจบเธอก็ได้เปิดเทปเทปหนึ่งให้คอปดู ซึ่งก็จะเห็นว่าไดเวอร์และพี่ชายถูกจับตัวไปโดยคนกลุ่มหนึ่ง และคนกลุ่มนั้นก็ได้เค้นหาที่ซ่อนเงินที่ไดเวอร์และพี่ชายซ่อนเอาไว้ เมื่อรู้ที่ซ่อนเงิน คนพวกนั้นก็ปาดคอพี่ชายของไดเวอร์ ส่วนไดเวอร์ก็โดนยิงเข้าที่หัว จากนั้นนักสืบหญิงก็ได้เล่าต่อว่า เมื่อไดเวอร์และพวกเขาปล้นเสร็จก็ได้มีคนในทีมหักหลังเขา และเอาเรื่องไปบอกคนกลุ่มหนึ่งทำให้พวกไดเวอร์นั้นโดนเล่นงาน และที่สำคัญคนกลุ่มนั้นก็คิดว่าไดเวอร์ตายไปแล้ว แต่ระหว่างที่ตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ ไดเวอร์ก็หายใจโรยริน ตำรวจจึงนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลทำให้ไดเวอร์รอดมาได้ และถูกจำคุกเป็นเวลา 10 ปี ด้านชายแก่ที่ให้เด็กสาวช่วยถือของขึ้นมาที่ห้อง พอถึงห้องชายแก่ก็ได้ชงชา และใส่ยาให้เด็กสาวดื่ม เมื่อดื่มน้ำชาเสร็จ เด็กสาวคนนี้ก็ได้ขอตัวกลับ แต่ขณะที่กำลังจะลุกขึ้นยืน เธอก็ได้เกิดอาการมึนงงเหมือนคนเมา เมื่อเห็นว่าเด็กสาวเริ่มไม่รู้ตัวแล้ว ชายแก่คนนั้นก็ได้หยิบกล้องออกมา เพื่อหวังจะถ่ายวิดีโอลวนลามเด็กสาว ตัดไปที่ไดเวอร์ ตอนนี้เขาก็ได้มาถึงที่พักของชายแก่ และชายแก่ก็เป็นเป้าหมายต่อไปของเขา เมื่อมาถึงไดเวอร์ก็รีบขึ้นไปยังห้องพักของชายแก่คนนั้นทันที ด้านนักฆ่าเมื่อเห็นไดเวอร์ เขาก็วางสายจากจิตแพทย์ และตามไดเวอร์ขึ้นไปทันที ตัดมาทางด้านชายแก่ที่กำลังสนุกกับการจะได้ลวนลามเด็กสาว จู่ๆก็มีคนถีบประตูเข้ามา ซึ่งก็คือไดเวอร์นั่นเอง ชายแก่ที่เห็นไดเวอร์มันก็น่าเสียทันทีพร้อมพูดว่าฉันไม่ได้ทำ ฉันทำตามคำสั่งเท่านั้น แต่ไดเวอร์ก็ไม่ฟัง และเขาได้ยิงชายแก่ตายคาที่ เมื่อยิงเสร็จไดเวอร์ก็เดินออกมา แต่ขณะที่กำลังเดินลงไปข้างล่าง นักฆ่าที่แอบซุ่มอยู่ ก็ได้ใช้ปืนเล็งจะยิงไดเวอร์ แต่ตอนนั้นได้มีเด็กเปิดประตูออกมาพอดี และเธอก็ตกใจพอเห็นว่ามีคนกำลังจะยิงกัน ด้านไดเวอร์ก็ได้หันหลังมาเจอพอดี เขาจึงผลักเด็กคนนั้นเข้าไปในห้อง พร้อมกับรัวกระสุนใส่นักฆ่าจนฝุ่นตลบ จากนั้นไดเวอร์ก็อาศัยจังหวะนั้นขึ้นรถหนีไปทันที เวลาต่อมาตำรวจก็ได้ทราบเรื่องว่ามีชายแก่โดนฆ่าตาย นักสืบหญิงเนี่ยก็คาดว่าจะเป็นฝีมือของไดเวอร์ เพราะเธอรู้ว่าตอนนี้ไดเวอร์กำลังตามฆ่าคนในวิดีโออยู่ เมื่อคาดการณ์แบบนั้น นักสืบหญิงจึงได้โทรตามคอปให้มาดูจุดเกิดเหตุ แต่ทว่าตอนนี้คอปติดธุระสำคัญอยู่ คือพาลูกไปแข่งเบสบอล ถ้าขืนไม่พาลูกไป เมียเขาด่าตายแน่ คอปจึงบอกนักสืบหญิงไปว่า วันนี้เขาคงไปไม่ได้ เพราะเขาต้องไปดูลูกแข่งเบสบอล ลูกชายคอปที่ได้ยินแบบนั้น เขาก็ดีใจเอามากๆ ที่พ่อเลือกเขามากกว่างาน ด้านนักฆ่าเมื่อเห็นว่าไดเวอร์หนีไปได้ เขาก็ได้กลับบ้านไป และบ่นใส่โทรศัพท์ให้แฟนเขาฟัง ว่าชายคนนี้ที่เขาต้องฆ่านั้นมันโหดมาก แถมหมอนั่นเร็วกว่าเขาซะอีก แฟนนักฆ่าก็ได้ให้กำลังใจนักฆ่า ว่ายังไงคุณก็จะเก็บเขาได้ เพราะคุณทำได้เสมอ ซึ่งคำพูดของแฟนนักฆ่ามันก็ซึ้งกินใจ จนนักฆ่านั้นขอแฟนแต่งงาน เช้าวันต่อมาทั้งสองก็ได้เข้าพิธีแต่งงานกัน เมื่อเข้าพิธีเสร็จ พวกเขาก็ได้ไปยิงปืนกัน ตามสไตล์คู่รักนักฆ่า และนักฆ่าก็ได้ให้สัญญากับเมียเขาว่าเขาจะเลิกทำอาชีพนักฆ่าแล้ว ทางด้านไดเวอร์ ตอนนี้เขาได้ไปที่บ้านหลังหนึ่ง ที่มีพ่อแม่ลูกอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาอย่างมีความสุข ขณะที่สามีของผู้หญิงในบ้านไปทำงาน ไดเวอร์ก็ได้เดินเข้าไปในบ้านหลังนั้น เมื่อผู้หญิงคนนั้นเห็นไดเวอร์ เธอก็ตกใจมากๆ เพราะเธอคือแฟนเก่าของไดเวอร์ ไดเวอร์ได้ถามแฟนเก่าไปว่า เด็กชายคนนั้นเป็นลูกเขาไหม แฟนเก่าไดเวอร์ที่ได้ยินแบบนั้น เขาก็ร้องไห้ออกมา พร้อมกับขอโทษที่เธอทำแท้งลูกของไดเวอร์ไป เมื่อได้ฟังคำตอบแบบนั้นไดเวอร์ก็พูดอะไรไม่ออกเขาจึงเดินออกมาเวลาต่อมาไดเวอร์ก็ได้ออกตามล่าศัตรูคนที่ 3 แล้วไปที่ผับแห่งหนึ่งเมื่อเข้าไปด้านในไดเวอร์ก็ได้เห็นศัตรูของเขากำลังเดินไปที่ห้องน้ำและนั่นมันก็ทำให้ไดเวอร์โกรธมากเพราะหมอนี่เป็นคนที่ปาดคอพี่เขาแต่ยังมีชีวิตที่สุขสบายไดเวอร์เลยเดินตามศัตรูไปเมื่อศัตรูคนนั้นเห็นไดเวอร์เขาก็ได้พูดว่าฉันคิดไว้แล้วว่านายต้องมาหาฉันพูดจบศัตรูของไดเวอร์ก็ได้บอกให้คนดูแลห้องน้ำออกไปด้านนอกและให้เฝ้าประตูไว้และห้ามบอกใครเมื่อพนักงานออกไปทั้งสองก็ได้สู้กันอย่างดุเดือดแต่ด้วยรูปร่างและทักษะการต่อสู้ที่เท่ากันทำให้การต่อสู้ครั้งนี้ดูสูสีสุดๆแต่ศัตรูคนนี้ก็ดันพลาดท่าโดนไดเวอร์แทงเข้าไปที่หน้าอกหลายแผลก่อนจะตายศัตรูคนนี้ก็ได้บอกไดเวอร์ว่าเขามีลูกชายและเขาก็ฝากไดเวอร์ไปขอโทษลูกชายแทนเขาด้วยพูดจบศัตรูคนนั้นก็ได้โยนโทรศัพท์ไปให้ไดเวอร์จากนั้นไดเวอร์ก็ได้หยิบโทรศัพท์แล้วเดินขึ้นรถไปจากนั้นเขาก็โทรหาลูกศัตรูคนที่ 3 และพูดขอโทษตามที่ศัตรูได้บอกไว้วันต่อมาที่บ้านของนักฆ่าตอนนี้นักฆ่าก็อดใจไม่ไหวพอเขายังทำภารกิจสุดท้ายไม่สำเร็จเขาจึงได้เอาปืนออกมาเช็ดเพื่อจะออกไปทำภารกิจต่อแต่ตอนนั้นเมียเขาก็ได้ตื่นมาเห็นเธอจึงถามนักฆ่าไปว่าไหนสัญญาว่าจะเลิกแล้วนักฆ่าก็ได้ตอบกลับไปว่าเขาจะเลิกแน่แต่ขอทำงานนี้ให้เสร็จก่อนตัดมาที่ด้านคอปตอนนี้เขาก็กำลังกล่อมลูกนอนอยู่เมื่อลูกหลับคอปก็ได้เดินออกมาแล้วพบว่าตอนนี้ภรรยาของเขานั้นเล่นยาจนหมดสภาพคอปจึงรีบพาเธอขึ้นมาจากอ่างแล้วก็นอนกอดเธอวันต่อมาขณะที่ไดเวอร์กำลังขับรถอยู่เขาก็ได้ฟังข่าวจากวิทยุว่าศัตรูที่เขาฆ่าไปเมื่อคืนวันก่อนนั้นมันยังไม่ตายและกำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลไดเวอร์ที่รู้แบบนั้นเขาก็ขับรถตรงดิ่งไปที่โรงพยาบาลทันทีเพื่อยิงศัตรูคนนั้นซ้ำจนตายหมอและพยาบาลที่กำลังผ่าตัดอยู่ก็ต่างตกใจช็อกเพราะพวกเขาไม่คิดว่าจะมีใครกล้าฆ่าคนต่อหน้าผู้คนเยอะขนาดนี้ขณะเดียวกันคอปที่รู้เรื่องว่าคนที่ไดเวอร์ฆ่าไปนั้นยังไม่ตายเขาจึงตามมาที่โรงพยาบาลและก็แน่นอนคอปก็ได้จ้าเอ๋กับไดเวอร์พอดีคอปจึงตามไล่ยิงไดเวอร์แต่คอปก็โดนไดเวอร์ยิงสู้จนไดเวอร์สามารถเอาปืนจ่อหัวคอปไว้ได้คอปเนี่ยก็คิดว่าเขาต้องโดนยิงแน่ๆเขาจึงหลับตาก้มหน้าแต่ไดเวอร์ที่เห็นว่าคอปคือตำรวจเขาจึงไม่ยิงคอปและวิ่งหนีออกมาขณะที่ขับรถหนีลูกชายของคนที่ไดเวอร์เพิ่งฆ่าตายก็ได้โทรมาหาเขาพร้อมบอกไดเวอร์ว่านายฆ่าพ่อฉันสักวันฉันจะตามฆ่าแกไดเวอร์ก็ตอบเด็กนั่นไปว่าเชิญทำสิ่งที่คิดว่าต้องทำแต่ไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะทำด้วยและตอนนั้นมันก็ได้มีคนขับรถตามไดเวอร์มาไดเวอร์จึงวางสายและซิ่งรถหนีทันทีซึ่งคนที่ขับรถไล่ตามไดเวอร์มานั้นก็คือนักฆ่านั่นเองทั้งสองได้ขับรถไล่ล่ากันอย่างดุเดือดยังกับกำลังแข่งรถกันอยู่ไม่นานนักฆ่าก็ตามไดเวอร์ทันไดเวอร์เนี่ยก็ลังเลเพราะนักฆ่าไม่ใช่จุดมุ่งหมายของเขาเขาจึงตัดสินใจยิงล้อรถแทนแต่ว่านักฆ่ามันก็ได้ยิงใส่ไดเวอร์จนไดเวอร์ได้รับบาดเจ็บที่คอไดเวอร์ที่ไม่อยากจะสู้เขาจึงรีบซิ่งรถหนีไป และนั่นมันก็ทำให้นักฆ่าทำงานพลาดอีกแล้วนะครับและตอนนี้เวลาของนักฆ่าในการฆ่าไดเวอร์ก็กำลังจะหมดลงมันจึงทำให้เขาเครียดจนคุมสติไม่อยู่ด้านไดเวอร์เขาได้ขับรถกลับไปที่บ้านซึ่งจากมานานหลายสิบปีไดเวอร์ได้เข้าไปในห้องนอนของแม่และเอาปืนจ่อแม่ของเขาพร้อมถามว่าพ่ออยู่ไหนเพราะไดเวอร์คิดว่าพ่อหักหลังเขานั่นก็เพราะว่ามีแค่พ่อที่รู้ว่าเขาและพี่ไปปล้นธนาคารแม่จึงบอกไดเวอร์ไปว่าพ่อของแกไม่มีทางสั่งฆ่าลูกชายตัวเองได้หรอกเพราะเขารักพี่แกมากเกินไปไดเวอร์จึงพูดออกมาว่าถ้าไม่ใช่พ่อแล้วเป็นใครล่ะเช้าวันต่อมาเมื่อรู้ว่าพ่อไม่ได้หักหลังพวกเขาไดเวอร์ก็ได้ออกไปฆ่าศัตรูตามข้อมูลที่ได้มาจาก RG ซึ่งก็น่าจะเป็นคนสุดท้ายเมื่อไปถึงไดเวอร์ก็เห็นว่าศัตรูของเขาได้เป็นบาทหลวงอยู่ตอนนี้และกำลังพูดสอนผู้คนมากมายเมื่อศัตรูคนนั้นสอนเสร็จไดเวอร์ก็ได้ไปหาศัตรูคนนั้นและชวนออกไปเดินเล่นซึ่งระหว่างทางทั้งสองก็ได้คุยกันจนไดเวอร์รู้ว่าตอนนี้ศัตรูคนนั้นเขาสำนึกผิดแล้วและเขาก็เป็นคนเดียวที่ห้ามคนอื่นๆในวันนั้นซึ่งหน้าที่ของศัตรูคนนี้ก็คือการดูต้นทางแต่ถึงจะรู้แบบนั้นมันก็เปลี่ยนใจของไดเวอร์ที่ต้องการฆ่าคนที่ฆ่าพี่ชายเขาไม่ได้ศัตรูคนนั้นจึงพูดคำสอนให้ไดเวอร์ฟังอยู่พักหนึ่งจนมันทำให้ไดเวอร์ใจอ่อนไดเวอร์ได้ยิงปืนออกไปด้านข้างแต่ศัตรูคนนั้นก็ตกใจและเป็นลมล้มไปเองเมื่อศัตรูคนนั้นพลิกตัวขึ้นมาไดเวอร์ก็บอกให้ศัตรูคนนั้นกลับไปหาครอบครัวและดูแลครอบครัวให้ดีพูดจบเขาก็เดินออกมาจากนั้นไดเวอร์ได้เดินเข้ามานั่งในที่ที่เสมือนเป็นโบสถ์เขาได้หยิบรูปถ่ายพี่ชายเขาขึ้นมาดูและก็หลับตาฟังคำสอนแต่ตอนนั้นเองนักฆ่าที่ได้แอบตามไดเวอร์มาก็โผล่มาเอาปืนจ่อหัวไดเวอร์ไว้และขณะเดียวกันก็ไม่ได้มีแค่นักฆ่าที่ตามไดเวอร์มาคอปก็ได้ตามไดเวอร์มาด้วยและเขาก็รู้ด้วยว่าตอนนี้ไดเวอร์และนักฆ่าอยู่ด้วยกันเมื่อมาถึงคอปก็ได้โทรไปหานักสืบหญิงพร้อมสั่งเสียกับเธอว่าเขาจะไม่เรียกกำลังเสริมแต่ถ้าเขาตายให้บอกลูกชายเขาด้วยว่าเขาตายอย่างสมเกียรติพูดจบคอปก็วางสายและลงจากรถจากนั้นคอปก็แอบย่องเข้าไปหานักฆ่ากับไดเวอร์ด้านไดเวอร์ก็ได้ถามนักฆ่าว่านายต้องการอะไรจากฉันนักฆ่ามันก็บอกว่าก็ฉันต้องการการได้ร่วงจากเพื่อนร่วมอาชีพแบบนายไดเวอร์พอได้ฟังแบบนั้นเขาก็พูดขึ้นมาว่านายถ้าจะเป็นประสาทนะและคำนั้นมันก็ทำให้นักฆ่าโกรธมากนักฆ่าได้หยิบปืนของไดเวอร์ขึ้นมาและเอาจ่อหัวไดเวอร์พร้อมกำลังจะลั่นไกแต่ยังไม่ทันจะยิงนักฆ่ามันก็เหลือบไปเห็นรายชื่อของคนที่ไดเวอร์ได้ฆ่าไปซึ่งในกระดาษไดเวอร์ก็ได้ขีดฆ่าหมดแล้วนักฆ่าที่ชอบเอาชนะมันก็หัวเราะออกมาแล้วพูดว่านายยังฆ่าไม่หมดนี่ยังเหลือคนที่จ้างฉันมาฆ่าแกและเขาก็ยังไม่ตายและตอนนั้นเองคอปก็ได้เข้ามาพอดีคอปได้สั่งให้นักฆ่าทิ้งปืนซึ่งทีแรกนักฆ่ามันก็ไม่ยอมแต่ถ้านักฆ่าไม่วางปืนเขาจะโดนยิงเขาเลยยอมวางปืนลงทันทีเมื่อนักฆ่าวางปืนลงคอปก็ได้ยิงใส่ท้ายทอยของไดเวอร์จนไดเวอร์ล้มลงและหนังก็ได้เฉลยว่าคนที่ยิงไดเวอร์ตั้งแต่10 ปีที่แล้วก็คือคอปนั่นเองเขาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มที่เข้าไปฆ่าไดเวอร์และพี่ชายเพื่อเอาเงินที่ปล้นมานักฆ่าที่เห็นคอปฆ่าไดเวอร์เขาก็รู้ทันทีว่าคอปเป็นคนที่โทรจ้างเขาแต่นักฆ่าก็รู้สึกไม่พอใจที่ทำไมคอปถึงมาแย่งฆ่าไดเวอร์ทั้งๆที่มันเป็นงานของเขา จากนั้นนักฆ่าจึงถามคอปไปว่านายฆ่าไดเวอร์ทำไม หมอนี่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่านายเป็นศัตรูเขา คอปจึงเล่าให้นักฆ่าฟังว่าเมื่อ 10 ปีที่แล้ว แฟนพี่ชายของไดเวอร์เป็นสายให้เขา ซึ่งเธอก็บอกเรื่องปล้นธนาคารให้เขา เขาจึงจ้างคนของเขาเพิ่ม เพื่อไปช่วยปล้น เมื่อปล้นเสร็จ เขาจึงวางแผนเอาเงินนั้นมา และที่เขาต้องฆ่าไดเวอร์เพราะเขากลัวไดเวอร์จะมาฆ่าเขา และตอนนี้เขาก็เป็นผู้ชนะ เมื่อคอปพูดจบทั้งสองก็แยกย้ายกัน ก่อนจะแยกกัน คอปก็ได้จ่ายค่าตัวนักฆ่า ซึ่งมันก็แสนจะถูกแค่1ดอลลาร์เท่านั้น นั่นก็เพราะว่านี่มันเป็นงานอดิเรกของนักฆ่าคนนี้ พอเขาทำเล่นๆเพื่อหาความท้าทาย เมื่อรับเงินแล้ว นักฆ่าก็ได้บอกคอปไปว่า อย่าติดต่อเขาอีก เขาเลิกอาชีพนี้แล้ว คอปก็บอกไปอีกว่า เขาก็จะเลิกเหมือนกัน จากนั้นคอปก็ได้โทรไปบอกภรรยาว่าเขาปิดคดีฆาตกรรมได้แล้ว ตัดไปที่นักสืบหญิง ตอนนี้เธอกำลังมุ่งหน้าไปหาคอป เพราะเธอสืบพบว่าคอปนั้นเป็นคนวางแผนการหักหลังปล้นของไดเวอร์ทั้งหมด แต่ไดเวอร์นั้นไม่รู้ นักสืบสาวเนี่ย เธอก็โมโหมากๆ ที่เธอเพิ่งรู้ว่าที่คอปเข้ามาทำคดีนี้ ก็เพื่อจะปกปิดความผิดของตัวเขาเอง ระหว่างที่คอปกำลังคุยโทรศัพท์กับภรรยาอย่างใจเย็น ก็ได้มีคนยิงปืนใส่เขาจากด้านหลัง จนคอปล้มลง ซึ่งคนที่ยิงก็คือไดเวอร์ และสาเหตุที่ไดเวอร์ยังไม่ตาย ก็เพราะว่ากระสุนโดนแผ่นโลหะที่ดามกะโหลกของเขาไว้ ไดเวอร์ได้เดินไปหาคอปและยิงใส่คอปซ้ำจนตาย ด้านนักสืบหญิงเมื่อมาถึง เธอก็พบว่าคอปโดนยิงตายไปแล้ว นักสืบสาวจึงได้เก็บเรื่องการตามล้างแค้นของไดเวอร์เอาไว้เป็นความลับ ส่วนไดเวอร์เมื่อแก้แค้นได้สำเร็จ เขาก็ได้เอาอัฐิของพี่ชายไปโปรยลงทะเล เพื่อบอกว่าเขานั้นแก้แค้นให้พี่ชายได้สำเร็จแล้ว และหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ โดยหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก IMDb ไปถึง 6.4 คะแนน และสุดท้าย หากใครชื่นชอบผลงานการสปอยของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนจากปั๊กสตูดิโอด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้พวกเราหวังว่าทุกท่านจะสนุกและผ่อนคลายไปกับพวกเราปั๊กสตูดิโอ